สบายดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดาวบ้านนาเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะที่มาเบิ่งมาชม ล่าสุดก็เต็มท่อแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มคักเต็มแน่ มื้อนี้ธันวาน้อยอยู่กับปู่ ปู่ออกมาใหม่ เขาเมือเอาข้าวมาส่ง แล้วก็มาใหม่ รอบหนึ่งแม่ย่าลงเตา เตาถ่าน ย่างมดแดงเสย เอ้ย เอ้ย ดื้อบ่ ดื้อบ่ ดื้อบ่อยู่กับปู่น่ะ นั่น น่ะ แฮงเฮ็ดใส่ น่ะ
แฮงเฮ็ด
โอ้ บ่ถอดอีหลีเนาะ กำไลเพิ่นนี่ ผู้อันซื้อให้คือสิดีใจ ลาวว่าห้ามให้นั่น ใส่ตลอดเลยนะ ลาวว่า ใส่ตลอด ไปหาเขียดก็ยังใส่ไป แม่พัดไปผู้เดียวก็บ่กล้าใส่ไปดอกเนาะ อยากเต็มเลยเด้บัด
ข้างค่ะ
ไม้เก่าแน่บ่แม่
แข่งกัน อันนี้แห่งเห็ดแล้วค่ะ แห่งเห็ดแล้วเปิด
แต่ปีกายนี่ได้ใหม่เนาะ
แต่ต้องให้พันลงเห็ดเฮือน ต้องเฮือนทางสิ
แต่เดือน 11 12 บ่
ละพัน อ้อนก็ใหม่เด้ ผู้ช่วย แกงก็ให้น้ำแดงลายแต่พันใหม่ แดง มันก็ยังแกนคือเก่าอยู่
แต่ว่าสิติดไว้ใหม่ มันตายแล้ว ยังหอยกินข้าวแล้ว มีแฮงต่อแล้ว บ่ได้กินข้าวแล้วอะ ข้าวบ่นึ่งแล้วอะ สิไปทางใดหาม อยู่นำแม่บ่ อยู่นำแม่บ่ มา มา อยู่นำแม่ ดมอีกแล้วมื้อนี้ก็ได้ บ่ดมแฮงปานใดเด้อ เมือบ่ เมือบ่ มาตากแดดแน่เลยเนาะพี่น้อง มันหนาว พิงแดดนำ คักคักพี่น้องคนนี้ยังมามักเล่นรถไถแท้ คันพามาเล่นรถไถนะโอ้ยคักแฮง โหยปีนไปปีนมาอยู่อย่าเข้าไปได้หั่นนะ โอ้ปูกับยา ทางเตาพู้นแหละ หืม คักบ่ เออ <laughs> คักบ่เออ ม่วนบ่ บ่ <laughs> เมื่อบ่ เมื่อบ่ อืออือว่าซั่น หืม ใช่ลูกใช่ เออ รถไถไผ รถไถไผ รถไถไผจักบ่ ได้พออ้อย ไม่ใช่อ้อย รถไถเถาอ้อยบ่จับได้มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มามา จักหน่อยละล่มนะ ไปเล่นบอลใหม่เห็นรถไถแล้วบื้นใส่ว่าสิอุ้มขึ้นมาเที่ยงพี่น้องเอ้ย บ่ อ๋อสิล่มนะมาพี่มาพี่ อ้าวบ่ดาว ดุดคอเงินอีกแล้วดุดนะ
ไม่ได้คุยไม่ใช่ของ
บริขี่ไปกับหัวพี่น้องเลย หมด มอไซค์เปลี่ยนเอง เปลี่ยนยางเอง
เคยจอดแล้วนะ
อืม
ใส่เก่าคือว่ามันเก่าแห้งเลย เป็นบางเลยนะ
บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อไปตั้งซื้อมานี่
ยางมันบ่เคยเปลี่ยน
เออ ส่วนหลายสิยางหลังอะประจำพี่น้องเอ้ยยางข้างหลังแต่ยางหน้านี่บ่ค่อยเนาะ
อืม ล่างๆมันหับน้ำหนักเขา
อืม ยางหน้านี่บ่ค่อยได้เปลี่ยน
เออมันหัวลายขนาด เอาไว้ไปลอยนะ
ยางมันมากับอันนั้นบ่
ไปมากกับรถ
ของแท้บ่
เอาไปลอยนะ
อืม
เป็นห่วงยาง ลอยถึงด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 ึง
อืม
อ่ะหัวในว่านนี่แหละ ซึมในว่านในว่านไม่ได้เขากินอย่างนะ
แม่นมันถึงเกิน หมอนี่น้อยไต่ไปไต่มาอยู่ย่างมาย่างมา จริงจ้ะไอ้ห้องควักแม่ไปได้อันนั้นนะเด้เด้ ควักแม่
คานนะป่า <laughs> บ่ยาก
<laughs> พาคุณน้อยขึ้นมานอนแล้วกินนมแล้วก็หลับแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่ายังดูดอยู่ เทื่อกะดูดจนเบิดขวดพู้นแหล้วจังพอ หลับแล้ว ประมาณเพิ่นนอนนี่ก็ประมาณ11 โมงหาเที่ยงบางมื้อก็บ่ายโมงบ่แน่นอน มื้อนี้หลับไวแต่เก่านะโอ้ย8 ออน 8 ออนกินแต่ละเทื่อ เบิ่งว่าเพิ่นดูดบ่เพิ่นบ่ดูดก็สิเอาออกให้เพิ่น นอนหลับฝันดี
สบายดีพี่น้องสบายดี อีกรอบพี่น้องเอ้ย นี่ก็ สวยแหละพี่น้องเอ้ยเที่ยงแล้วบ่จักเดี๋ยวเบิ่งโมงก่อน 11 โมงครึ่งพี่น้องเอ้ย ก็มี FC บ่เข้าใจ อันสำหรับ พ่อน้องหลีดมารับจ้างนั่นแหละ เพิ่นถามว่าเฮาจ้างรายวันบ่หรือจ้างแนวใดนะ อ๋อสำหรับการจ้างพ่อน้องหลีดเฮาจ้างเหมา เบิดนั่นล่ะ ก็แต่ เราเริ่มเฮ็ดมาหาหัวหั่นแหละ ประมาณ จักเมตร10กว่าเมตรนี่แหละ หา20คันฮอดก็ประมาณ17-18 เมตรความยาว ให้เราสะดินลง เขาจ้างเราอยู่1,500 บาท จ้างเรา1,500 บาท นี่ถ้าจ้างแบบเหมาเลยเบิดหั่นแหละ 1,500 1,500เฮ็ดบ่เราว่าโอเคอยู่ราคา1,500เฮ็ดเราว่าส่ำนะ เพราะว่าเราเฮ็ดแต่ละบ่อนก็พันกว่าพัน หลักพันนี่แหละน้อยๆก็ประมาณ700-800ว่าเราจ้างเราน่ะ1,500แล้วก็โอเคกับราคา1,500โอเคเนาะ บัดนี้1,500แล้วก็ เราก็มาหักออกค่าหนี้เราหั้นแหละ เราก็เพราะว่าปีนี้เราบ่ได้เฮ็ดถ่านเด้ เราติดหนี้ถ่านเราอยู่ หลายสอบอยู่เด้พี่น้อง8กระสอบ ติดหนี้ หักออกไปแล้วว่าอ้าวหักออกให้ยันบ่ได้ คืนน่ะนะเพราะว่าเราบ่ได้เฮ็ดถ่านปีนี้ก็เลยหักออก นั่นแหละ 8 สอบก็ หักออกเหลืออยู่เท่าใด เหลืออยู่800 900นี่แหละ800 บาท เพราะว่า เนาะ เอาเรื่องติดหนี้มันก็ต้องคืนอยู่แล้ว ค่าถ่านค่า เรายืมไปหั่นแหละหลายเทื่อ แล้วก็เลยว่าอาหักออกหายจังบ่มีหนี้ต่อกัน ก็เลยสบายใจทั้งสองฝ่ายบัดนี้ บ่มีหนี้ต่อกันแล้วก็ โอเคว่ะได้ แล้วก็เอา800 800ก็ เฮาก็ไปเฮ็ดซอยเราอยู่เฮาหั่นนะ ว่างเฮาก็ไปเฮ็ดซอยขุดซอยกัน เราก็ใช้รถไถไถแล้วเราก็เอารถไถกวดลงนั่นแหละ กับอย่างหนึ่งก็ อยากให้เรา มีรายได้อยากให้เรา พอได้กินไปมื้อๆเราหั่นแหละ ว่าง เราก็ว่างแน่ช่วงนี้ก็เลยอ่ะเจ้าเฮ็ดบ่ทำนี่เฮ็ดเราอะโอเค เราก็ว่างจากงานกวดดินคือกันนี่แหละที่เราขับรถไถไปมื้อน่ะ เราไปกวดดินเฮ็ดคอกงัวให้เขา อันไปไถให้หน้าแล้วก็ ดันดินขึ้น เขาก็จ้างเราพันกว่า แล้วตอนนั้นเราก็ไปขุดโพนบัดนี้ ขุดโพนบักพริกอยู่ ภาคหัวนี่แหละเราก็ได้600บ่ขุดสามมื้อสี่มื้อนี่แหละ แล้วก็มาต่อนี้มาต่ออันบอนเฮานี่แหละพี่น้องจักมื้อสิแล้ว นั่นแหละราคาจ้างกับ1,500เนาะ 1,500ก็เพื่อหักนั่นหักนี่ก็ ธรรมดาแหละเนาะเงินเฮามันก็หายาก มันก็มีค่าเฮาก็หักไปนำ ตัวใดเฮาซอยได้เฮาก็ซอยตัวใดเฮาให้ได้เฮาก็ให้ นั่นแหละคน มนุษย์ด้วยกัน คือบ่ได้กินข้าวกินน้ำเฮาก็ให้กิน <coughs> ตื่นช่วยบ่มีข้าวกินให้กิน เฮาก็บ่มีแนวกินเนาะได้แต่มะกล้วยแล้วก็มักกับมะกล้วยแน่แล้วก็ กินข้าวก็มักกับมะกล้วย กล้วยสุกแล้วมัก กินง่ายๆแล้วก็ได้กินหากินสืบมื้อไปให้แล้วเราก็ได้ เราบ่ได้มีตั้งเป้าหมายชีวิตอีหยังดอก เป้าหมายเราก็คือมีกินทุกมื้อแล้วก็ดีใจแล้ว นั่นแหละ ชีวิตไผมันดิ้นรนกันต่อไปพี่น้องเอ้ย นั่นแหละ ไผก็ซอยได้ส่ำที่ซอยเพราะว่าเฮาซอยเกินก็บ่ได้ มันต้องดิ้นรนด้วยตัวเอง ตามนั้นแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ ถามกันเข้ามาเนาะ ก็พังเบิ่งจักมื้อแล้วสิแล้วก็รอเบิ่ง รอเบิ่งไป แล้วก็มื้อนี้เราตื่นสวยมื้อนี้เราว่า เรามาเบิกเงินวานนี่เราว่าข้อยสิตื่นให้เจ้าแต่เช้าๆเกือบเที่ยง แต่เช้าๆเรา เกือบเที่ยง ตามประสาแล้วเราบ่ได้จ้างรายวันจ้างเหมา เราบ่ได้เร่ง เราดอก ระหว่าง เราก็มา ตื่นยามใดก็มา ตามสบาย นั่นแหละ แล้วก็เบิกไปนำเดี๋ยวนี้เหลือเท่าได้เหลืออยู่300บ่ระเบิดไป500เลย เป็นงาน2มื้อเบิด500 <coughs> เหลืออยู่300เอาเบิ่งสิแล้วให้บ่ รอเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย น้ำมันคนน้ำมันรถ ลากก็ได้ นั่นแหละพี่น้อง ตามนั่นแหละ พอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่มารับชมเนาะพ่อใหญ่อ๋อยไปใส่เลย ไปแล้วบ่